ควอนตั้ม เฮลท์แคร์ (ไทยแลนด์) จัดสัมมนาเชิงวิชาการเผยเทคโนโลยีสุดล้ำใหม่ล่าสุด NEW MIIN Laser เคลียร์จบลบปัญหาผิว บริษัท ควอนตั้ม เฮลท์แคร์ (ไทยแลนด์) ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล คลินิกความงามชั้นนำของเมืองไทย ภายใต้การบริหารงานของนายเชิร์ก ซังยุบ CEO และผู้บริหารหญิงสาวไทยที่มีวิสัยทัศน์อันเฉียบคม นางสาวอุมาภรณ์ เมธเมาลี Aesthetics Business Unit Director บริษัท ควอนตั้ม เฮลท์แคร์ (ไทยแลนด์) จำกัด ได้จัดสัมมนาเชิงวิชาการเผยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ NEW MIIN Laser งานครั้งนี้ได้รับเกียรติจากแพทย์ Speaker ชื่อดังระดับประเทศ ที่เปรียบได้ว่าเป็น King of Laser ผิวหนังของโลกและประเทศไทยทั้งสองท่าน คือศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์นิวัฒน์ พลนิกร และอาจารย์นายแพทย์วิชัย หงจารุ อีกทั้งยังได้รับเกียรติจากอาจารย์แพทย์หญิงสุจิตรา สมบุญธรรม และอาจารย์นายแพทย์ทิติธรรม รัตน์กสิกร ประสบการณ์และหัวข้อซักถามลงลึกถึงความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่เหล่าแพทย์ จากคลินิกชั้นนำระดับประเทศที่มาร่วมกิจกรรมสัมมนาในครั้งนี้กว่า 100 ท่าน นอกจากนี้ยังได้นางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดา และพระเอกหนุ่มเจมมาที่มาร่วมเผยเคล็ดลับความสวยความหล่อในงานนี้อีกด้วย
색소 치료를 위해서 할 수 있는 여러 가지 장비들은 많이 있습니다.
ค่ะ คือผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะก็มีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ
그렇지만 저희 장비를 이용해서 저희 태국에서 가장 우수한 의료진이 먼저 테스트를 하고 방법을 찾아서 그 결과를 오늘 여러분들께 알려드리는 자리를 갖고 싶었습니다.
ค่ะและเหตุผลที่จัดงานในวันนี้นะคะเนื่องจากอุปกรณ์ของเรามีค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็เพื่อที่จะได้ทดสอบนะคะให้กับทุกท่านได้เห็นค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะมีคุณภาพมากแค่ไหนค่ะก็เลยจัดงานในวันนี้ขึ้นค่ะ
태국 시장에서의 미인 레이저는 오늘부터입니다.
ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะมี In Laser นะคะก็จะเริ่มวันนี้เป็นวันแรกค่ะ
คือจริงๆแล้วนะคะปกติทุกคนก็จะรู้จักในการเทคโนโลยีอื่นในการรักษาตัว pigment ใช่ไหมคะตัวนี้ก็คือจะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า New Me In นะคะก็เหมาะกับผิวคนไทยมากเขาปรับแล้วก็พัฒนามาเพื่อในการรักษา pigment ฝ้าแล้วก็ได้เรื่องของการที่ไม่เจ็บอย่างที่อาจารย์ทุกท่านได้นำเสนอไปแล้วก็downtime น้อยแล้วก็ สวยใส และยังได้รับรองมาตรฐานจากสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ถึงความปลอดภัย ก็ยังไงถ้าเกิด ทุกท่านหรือพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถไปปรึกษาที่คลินิกดรนิวัฒน์ดรวิชัยธนิยาคลินิก แล้วก็นิติอาจารย์นิติธรรมรวมถึงโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็โรงพยาบาลจุฬาก็มีนะคะ
เลเซอร์ตัวนี้นะครับก็นับว่าเป็นนวัตกรรมใหม่สำหรับเลเซอร์ที่เราเรียกว่า Q-Switch Nd:YAG Laser นะครับที่มีในตลาด แล้วก็ผมคิดว่าจะตอบโจทย์สำหรับคุณหมอนะครับหลายๆท่านแล้วก็คนไข้หลายๆท่านนะครับที่ต้องการผลการรักษาที่ได้ผลการรักษาที่แน่นอนแล้วก็ไม่ต้องพักหน้านะครับ ก็คิดว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะมาแรงในอนาคตครับ
เครื่องมิอินนี้ก็เป็นเครื่องเลเซอร์ที่มีวิวัฒนาการทางการส่งคลื่นนะฮะซึ่งมีความละเอียดสูงนะครับแล้วก็มีเลนส์พิเศษซึ่ง กระจายแสงเป็นจุดเล็กๆเนี่ยซึ่งอันนี้ก็สามารถทำให้เราทำการรักษาคน ไทยนะฮะที่มีสีผิวเข้มหน่อยแล้วก็มีปัญหาเรื่องฝ้าเนี่ยเยอะโดยปลอดภัยโดยสามารถจะทำโดยที่ว่า แทบไม่จำเป็นต้องใช้ยาชาไม่เจ็บแล้วก็ไม่มีแผลหลังทำนะแล้วก็สามารถที่จะลดฝ้านะลดรอยแผลเป็นนะรอยด่างดำนะหรือผิวดำที่ไหนก็ได้นะได้ ค่อนข้างได้ผลสูงโดยปลอดภัยนะครับ ในอดีตเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องอาจจะใช้เลเซอร์ซึ่งมีความรุนแรงนะครับมีสะเก็ด จะมีเรื่องรอยด่างอะไรตามมา ในเครื่องมิอินนี่ก็ช่วยป้องกันปัญหาเหล่านั้นมันผมก็คิดว่าเป็นเครื่องเลเซอร์ซึ่งเหมาะสมสำหรับ คนไทยนะครับโดยเฉพาะที่มีสีผิวเข้มนะโอกาสที่เกิดปัญหาแทรกซ้อนเหมือน เครื่อง Q-Switch หรือเครื่องที่เราเรียกว่า laser toning ในอดีตเนี่ยจะน้อยลงมาก
ครับตัว Mean Laser นี้ก็เป็นนวัตกรรมในการนำ Q-Switch Laser มาปรับปรุงให้เกิดประสิทธิภาพ ที่จะใช้รักษาในสิ่งที่เราเคยทำไม่ได้หลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นรอยดำที่อาจจะเกิดจากการบาดเจ็บของผิวหนัง ซึ่งอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุ เกิดจากการผ่าตัด หรืออาจจะเกิดจากการที่ยิงเลเซอร์บางประเภทมาแล้วมีปัญหา มีอินเลเซอร์สามารถแก้ปัญหารอยดำเหล่านี้ได้ นะครับ แล้วอีกทั้งยังแก้ปัญหาแผลเป็น
ไปหาอาจารย์ที่จุฬาเลยครับ
ที่เกิดจากสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยแดงที่เกิดจากสิวนะจากอุบัติเหตุ เกิดจากการที่ผ่าตัดทั้งหลาย มีเลเซอร์ก็สามารถ fix ปัญหาเหล่านี้ได้ เนื่องจากการ combine และการสร้างของมีเลเซอร์เนี่ยเป็นการร่วมกันระหว่างกับแพทย์ในกลุ่มเอเชียหลาย ๆ ประเทศเนี่ยทำให้มีเลเซอร์เนี่ยเหมาะสำหรับคนเอเชียมาก ๆ นะครับ โดยเฉพาะคนไทยที่มีผิวสีเข้มนั้นก็ต้องบอกว่า เป็นเรื่องน่ายินดีว่าเรามี MIIN Laser เข้ามาในประเทศไทยแล้วครับ
ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับ คืออย่างที่บอกไปต้องขอบคุณทาง Quantum Healthcare ที่นำตัวเลเซอร์ MIIN เข้ามาให้แบบพวกเราได้แบบ เรียนรู้เราได้ทดสอบยังคุยกับมิ้นอยู่เลยว่าตอบโจทย์พวกเรามากครับ เพราะว่าอย่างที่บอกกลัวเจ็บนะครับแล้วก็อยากให้การรักษามันเร็วที่สุดแล้วก็ดีที่สุด เพราะฉะนั้นอย่างที่ทุกท่านได้พูดไปเนี่ยผมว่าMIIN Laser เนี่ยน่าจะช่วยทุกคนได้เยอะมากๆ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาเนี่ยผมว่าแบบพี่ๆทุกคนผู้เชี่ยวชาญทุกท่านเขาจะแบบนำเลเซอร์นี้ไปใช้ได้แบบดีมากๆเลยครับ ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานครับ
จริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เพราะว่ามินว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่แล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่า ตอนนี้แดดเมืองไทยแรงมาก ฝ้ากระมินเชื่อว่ามาได้ไวขึ้นจากแต่ก่อนที่ทุกคนอาจจะแบบ อายุต้นๆอาจจะยังไม่มา แต่เดี๋ยวนี้มาก็เลยอยากจะดีใจที่มีเครื่องนี้เข้ามาก็ยังได้คุยกับอาจารย์หมอว่าสามารถไปแบบใช้บริการที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับรองว่าต้องไปลองแน่นอนค่ะ
ก็นอกจากเครื่อง New Me In เครื่องนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการรักษาเม็ดสีแล้ว อย่างที่พี่ๆเคยทราบว่าเราเคยเปิดตัว Volumer มาแล้ว ก็จะมี อยากจะให้เชิญพี่ๆทุกท่าน เข้าร่วมงาน เราจะมีงานฉลองความสำเร็จ Volumer 100 ตัวนะคะ ยังไงภายใน สิ้นเดือนสิงหานี้แน่นอน ก็กราบเรียนเชิญด้วยนะคะ